ตอนนี้กลับมาเยี่ยมศูนย์ ผลิตรายการ ภาพและเสียง ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ก็มาพบ อุปกรณ์เก่าอายุ เกือบ 30 ปีมาแล้ว ซึ่งเราได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลญี่ปุ่น เป็นเงินรวมทั้งสิ้น 450 ล้านบาท กล้องเหล่านี้เป็นกล้องที่ใช้เริ่มแรกราคาตัวละประมาณ 3 ล้านบาท นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ปลดระวาง ไม่ใช้แล้วในว่าจะมีการขายเลหลัง ซึ่งเราก็คิดว่ามันไม่ควรเก็บไว้ให้ คนมสธ.รุ่นหลัง จะได้รู้ว่ามสธ.มีอดีตที่ยิ่งใหญ่เพียงไร ตอนนี้ดูแล้วก็ เหมือนกับมสธ.ไม่ได้มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน อันนี้เป็นกล้องฟูจินอนนะครับ เป็นกล้อง โซนี่แต่ใช้เลนส์ของฟูจินอน ได้รับความช่วยเหลือจาก ไจก้านะครับ คือ Japan Agency for International Cooperation กล้องนี้เป็นกล้องยี่ห้อฮิตาชิครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายบอกถึงความร่วมมือ Cooperation ระหว่างรัฐบาลไทยกับ ประเทศญี่ปุ่น 1988 นะครับกล้องตัวนี้ได้มาเมื่อประมาณ 2531 นะครับ เป็นกล้องขนาดใหญ่มาก ระบบขับเคลื่อน เป็นไฮดรอลิกหมดเลยนะครับ อันนี้เป็น 3 ตัว เรามีทั้งหมดสตูดิโอทั้งหมด 4 สตูดิโอ เป็นสตูดิโอขนาดใหญ่มาก ถ้าพูดถึงคุณภาพของอุปกรณ์ คุณภาพของอุปกรณ์ที่มีอยู่ดีกว่าช่อง 11 เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดช่อง 11 ขึ้น เนื่องจากรัฐบาลญี่ปุ่นให้ความช่วยเหลือ แก่มสธ.เพื่อผลิตรายการ เขาก็เกรงว่า จะไม่มีสถานีโทรทัศน์ที่จะออกอากาศ รัฐบาลญี่ปุ่นจึง ขอให้ Professor Yamasaki ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ ประจำ EBPC ศาสตราจารย์ดร.ชัยยงค์ พรหมวงศ์และรองศาสตราจารย์ดร.นิคมทาแดงจัดทำโครงการจัดตั้งสถานีโทรทัศน์ช่อง 11 เพื่อขอความช่วยเหลือ จากรัฐบาลญี่ปุ่นครับ เป็นชุดเครื่อง ควบคุมเสียงครับเครื่องควบคุมเสียงเป็น เครื่องมิกเซอร์เสียงนะครับ ซึ่งสมัยก่อนก็ถือว่า ยี่ห้อเทสคอมเนี่ย เป็นยี่ห้อที่มีคุณภาพดีมาก ราคา ชุดเป็นล้านเท่านั้นนะครับ อุปกรณ์ของมหาวิทยาลัย สุโขทัยธรรมราชนี้เป็นอุปกรณ์ที่รับความช่วยเหลือในระดับที่เขาเรียกว่า High End คือดีมากจนกระทั่ง รัฐบาลญี่ปุ่นขอให้ Professor Yamasaki ศาสตราจารย์ดร.ชัยยงพรหมวงศ์แล้วก็รองศาสตราจารย์ดร.นิคมทาแดง จะทำโครงการจัดตั้งสถานีโทรทัศน์ ช่อง 11 ขึ้น ประสบความสำเร็จ แต่ทางช่อง 11 เมื่อพูดถึงประวัติ ความเป็นมาของ ช่อง 11 ไม่เคยได้เกิดเอ่ยถึง มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมราชในฐานะที่เป็นจุดเริ่มต้น แล้วเป็นผู้พัฒนาโครงการขอความร่วมมือ จัดตั้งศูนย์ จัดตั้งสถานีโทรทัศน์ช่อง 11 ขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นภาพถ่ายของกิจกรรม ซึ่งเครื่องมือที่ปลดระวางเหล่านี้ ได้ใช้มาในเวลา 30 ปี อันนี้เป็นเครื่องผลิตรายการโทรทัศน์ ระบบ ที่ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดในสมัยนั้น เขาเรียก Type C นะครับ เป็นเครื่องบันทึกเทปโทรทัศน์ 1 นิ้ว ราคา 3 ล้านบาทครับ เครื่องนี้ราคา 3 ล้านเรามีทั้งหมดประมาณ 5 ตัวครับ ที่ญี่ปุ่นให้มา นี่ก็เป็นกล้องของ NEC ก็เป็นกล้องสตูดิโอเหมือนกันนะครับ ขนาดเล็กลงก็ใช้ในกิจการ ของสตูดิโอ ซึ่งเรามีทั้งหมด 4 ตัว 4 สตูดิโอนะครับ ขนาดใหญ่ ขนาดกลางและขนาดเล็ก นะครับ นี่ก็เป็นกล้อง portable นะครับ นี่เป็นเครื่องบันทึกเสียงระดับ professional นะครับของ JVC เวลาออกอากาศ ข้างนอกไปถ่ายทำรายการวิทยุก็บันทึกเสียง อันนี้เป็นชุดตัดต่อระบบ U-matic สมัยก่อน ซึ่ง U-matic พวกเราก็คงจะ ไม่คุ้นแล้วตอนนี้ นะเป็นชุดถ่ายทำ นอกสถานที่ชุดแรกนะครับ นี่เป็นคณะ ผู้บุกเบิก จัดทำโครงการความช่วยเหลือ แล้วก็จัดตั้งศูนย์ผลิตรายการ ที่รับความช่วยเหลือจาก ประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่ท่านที่อยู่ในภาพก็คงจะ มองภาพอดีตของตัวเอง ขวามือสุด ก็ น่าจะเป็นรองศาสตราจารย์ดร.ยุวดี รองศาสตราจารย์ดร.ทองอินวงโสธร รองศาสตราจารย์วิจิตรภักดีรัตน์ รองศาสตราจารย์ ดร.ปัญญาหิรัญรัศมี รองศาสตราจารย์ สุพรศรีพหล ศาสตราจารย์ดรเอี่ยม ฉายางาม ศาสตราจารย์ดรวิจิตรศรีสะอ้าน แล้วก็ ที่อยู่ข้างๆก็เป็นทีมงานจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่ง เป็นฝ่ายมาควบคุม นี่เป็นผู้ประสานงานไทยส่วนนี้คือ ศาสตราจารย์ดรชัยยงพรหมวงศ์ซึ่งเป็นผู้เขียนโครงการขอความ ช่วยเหลือในการ จัดตั้งศูนย์ผลิตรายการ แพร่ภาพและเสียง จากรัฐบาลญี่ปุ่นครับ แสดงความเป็นมา ของ ศูนย์ผลิตรายการนะครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชก็มา เสด็จมาเปิด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาก็เสด็จมาเปิดนี่คือภาพสถานที่ตั้ง EBPC ในอดีตนะครับซึ่งเดิมสถานที่นี้กำหนดให้เป็นที่ตั้งของสำนักเทคโนโลยีการศึกษา แต่เนื่องจากรัฐบาลญี่ปุ่นต้องการให้ สถานผลิตรายการนี้โดดเด่น จึงเสียสละ และก็มอบให้ที่ตรงนี้เป็นที่ตั้ง ของ EBPC ตรงนี้ก็เป็นที่ก่อตั้ง ของ หอประชุมใหญ่ครับ ของ EBPC ซึ่งมีขนาดมาตรฐาน NHK ถือว่าเป็น สตูดิโอหรือศูนย์ผลิตรายการที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของมหาวิทยาลัยในโลกนะครับอันดับ 1 ก็คือประเทศญี่ปุ่น BBC ของมหาวิทยาลัยเปิดอังกฤษ อันดับ 2 ก็คือ NHK มหาวิทยาลัยเปิด หรือมหาวิทยาลัยทางอากาศของญี่ปุ่น นี่เป็นบรรยากาศการทำงานของพวกเรา สมัยที่ศาสตราจารย์ดร.ชัยยงพรหมวงศ์เป็นผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีการศึกษา นี่คือภาพความเก่าแก่ของการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ บุคลากรที่ EPC มีจำนวนประมาณ 200 กว่าคนนะครับในการผลิตรายการ ก็ถือเป็นศูนย์ผลิตรายการที่ถ้าเทียบปัจจุบันนี้ก็ใหญ่ มาก ในระบบมหาวิทยาลัยของไทย อันนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลญี่ปุ่นในการก่อสร้างอาคารผลิตรายการวิทยุและโทรทัศน์ Educational Broadcasting Production Center หรือ EBPC แบบให้เปล่าเป็นมูลค่า 176.5 ล้านบาท เป็นค่าก่อสร้างอาคาร จัดซื้อและติดตั้งอุปกรณ์การผลิตรายการวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์โดยเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กจำนวน 3 ชั้น ก่อสร้างและติดตั้งอุปกรณ์แล้วเสร็จส่งมอบอาคารในวันที่ 7 มีนาคม 17 นาความเป็นมาของโครงการก็คือ 26 มกราคม ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2525 ประเมินความเป็นไปได้ของโครงการ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบ ดร.ชัยยง พรหมวงศ์เป็นคนเขียนโครงการ และนำเสนอประเทศญี่ปุ่น 23 ถึง 29 พฤษภาคม 2525 พิจารณารายงานฉบับร่าง 24 มิถุนายน 2525 ลงนามในหนังสือแลกเปลี่ยนโดยมีสาระสำคัญว่ารัฐบาลญี่ปุ่นตกลงให้ความช่วยเหลือแบบให้เปล่าเป็นมูลค่า 176.5 ล้านบาท 29 พฤศจิกายน 2525 ทำสัญญาก่อสร้างอาคารและจัดหาอุปกรณ์กับบริษัทชิมิสึคอนสตรักชั่นร่วมกับบริษัทคาเนมัตสึโกโช ต่อมาในเดือนธันวาคม 2525 ก็เริ่มก่อสร้างอาคารนะครับที่เรามองเห็นในรูปทางขวามือ 25 มกราคม 2526 ทำพิธีตอกเสาเข็มปฐมฤกษ์ ตอกเสาเข็มปฐมฤกษ์ 2 สิงหาคม 2526 ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ 20 กุมภาพันธ์ 2527 การก่อสร้างแล้วเสร็จ 22 กุมภาพันธ์ 2527 มอบใบรับรอง 7 มีนาคม 2527 ส่งมอบอาคาร หลังจากพ.ศ. 2527 ก็มีการขยายขีดความสามารถต่อเติมอาคาร โดยมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ดำเนินการก่อสร้างอาคารตัวอาคารซึ่งเป็นงบประมาณรายได้ของมสธ.เอง รวมทั้งเงินทั้งสิ้น 327 ล้านบาท ก่อสร้างอาคารโรงรถมี OB Van ในวงเงิน 3 ล้านบาท ก่อสร้างอาคารสตูดิโอทีวี 4 ในวงเงิน 18 ล้านบาทครับ นะครับ จึงทำให้ศูนย์ผลิตรายการนี้มีห้องสตูดิโอทั้งหมด 4 ห้องนะครับ คือสตูดิโอทีวี 1 ใหญ่ที่สุดมีพื้นที่ 237 ตารางเมตร ทีวีสตูดิโอ 2 และ 3 ขนาดกลาง ขนาดตอนนั้นถือว่าเป็นขนาดเล็กนะครับ คือ 118 ตารางเมตร แล้วก็มีสร้างเพิ่มอีกที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดคือ 297 ตารางเมตร คือสตูดิโอ 4 แล้วศูนย์นี้นะครับเป็นศูนย์ผลิตรายการวิทยุกระจายเสียงด้วยมีห้องผลิตรายการวิทยุจำนวน 6 ห้องนะครับ ขนาดใหญ่ 2 ห้อง 89 ตารางเมตร แล้วขนาดเล็กอีก 4 ห้อง คือขนาด 29 ตารางเมตร อยู่บนชั้น 3 ของอาคารนี้ก็จะมีห้องตัดต่อเทปโทรทัศน์ เป็นระบบ non-linear จำนวน 6 ชุด ชุดบันทึกเทปโทรทัศน์นอกสถานที่ 5 ชุด รถบันทึกเทปโทรทัศน์นอกสถานที่คือ OB van 1 คันนะครับ เครื่องนี้คือเทปบันทึกภาพระบบ U-matic ของ Sony นะครับ ซึ่งลูกหลานรุ่นหลังก็คงจะไม่เคยได้เห็นละ U-matic นี้ระบบเทปบันทึกภาพสมัยก่อนเป็นระบบอนาล็อกนะครับ ซึ่งจะมีความใหญ่แตกต่างกัน ในเริ่มต้นนี้จะเป็นอนาล็อกแบบม้วนก่อนเดิมนะครับ ตอนหลังก็มาเป็นแบบตลับแบบนี้นะครับ 60 ก็คือความยาว 60 นาที ตอนหลังก็มีระบบเบต้านะครับ DV Cam ระบบเบต้าก็จะขนาดเล็กลงจาก 2 นิ้วมาครึ่งนิ้วมาเศษ 3.4 นิ้ว แล้วก็มีระบบที่เล็กลงมาที่เขาเรียกว่า 8 มม. ก็มีนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเทปบันทึกภาพ อันนี้เป็นมอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์รุ่นเก่า ซึ่งมอนิเตอร์นี้ก็ใช้ของโซนี่แต่จะมีมอนิเตอร์ของเยอรมันที่มีชื่ออยู่เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็น boom microphone จริงๆก็ยังใช้ประโยชน์ได้อยู่นะทุกวันนี้นะครับ
มันมีปัญหา
อันนี้เป็นชุดควบคุมนะครับ ซึ่งจะดูระดับของสัญญาณในรูปของ waveform นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นภาพอดีต ความรุ่งเรืองของมสธ.สมัยเมื่อ 30 ปีมาแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ อุปกรณ์พวกนี้ก็ไม่ได้ใช้งานใช้ประโยชน์ เนื่องจากมีการเปลี่ยนระบบจากอนาล็อกเป็นระบบดิจิทัล อันนี้เป็นกล้องอีก 3 ตัวที่ได้เรียนให้ทราบว่าชุดแรกเราได้มาประมาณ 5 ตัว ตัวละประมาณ 3 ล้านบาทนะครับ ห้องโถงที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ ก็เป็นห้องรับรองวิทยากรแขกที่มาร่วมรายการ เป็นเวลารวมถึงปัจจุบันก็เกือบ 30 ปีนะครับ ตั้งแต่ปี 2527 ก็ยังมีความคลุกกลุ่นแห่งภาพอดีต ความรุ่งเรืองที่ศูนย์ผลิตรายการนี้ได้พัฒนารายการโทรทัศน์ของมสธ.จนเป็นที่รู้จักกันไป และปัจจุบันนี้มสธ.ก็มีสถานีโทรทัศน์ของตัวเอง เป็นสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมก็คือ STOU Channel นะครับ ก็นำมาฝากเพื่อจะเห็นความรุ่งเรืองแห่งอดีตของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปัจจุบันก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารที่จะนำพามหาวิทยาลัยไปสู่ความสำเร็จ ทัดเทียมกับมหาวิทยาลัยทางไกลอื่นๆของโลกครับ